สวัสดีค่ะกิจกรรมความเพียรครั้งที่27ค่ะว <OS iin> ันนี้วที่27พฤษภาคม2 5 6 8เป็นวันที่2ี่มีข้าพเจ้าทกายป็นอาจาขอถอยสิ่งสืรสายที่อาจกระสุนขาพนิลและมูลต่างต่างตัเป็นพิธบุรุษาจาร์มับุษสังฆบูราและอาจารย์วิชาแด่คุณวาจารย์ทั้งหลาย พอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติูกได้ในสมาธิจดจ่อในภารพิณชนะได้เบิกสวยนต่อเนื่องได้เชิงบักกราบพรัดตใจอะสมาสังพถุพทการพุทังพระธวันตังภิวาเทมีสวางาโตพุทธตาธรรมบธรรมังนรรมะาอามิสุปฏิปันโนพุทธโตสร้างกัสังสู้าังขังนมานมีบิที่สองบทปูชาพระเพรเดินา พระหังสมมาสมุทโธสุจิรังปารินิพุโตภูณีอิธัรมาโนทันนิปารณิยุติสติยาวชีวังหังพุทังธรรมังสังฆังสาระนังคตตปุชิมิรัตะนาตยังธรรมังสาระนิโสตินาโมทิสัมมัสสุชมเทวดาสมันตาสวาเลสุอัตตะคัจฉติเทวดาสะทมังมุนิราชสา สุนันโตสาขโมขทังสักเคขามีจะรูปเปศุลิสิขาลาเทเทจันตันิเควิมานีทีเปรตเทจะท้ามีตัรูนะคะาเนเขวัาตุนิเถเตบุมาจายันตุเถวาชละทะรวิสเมยะขคันทัพนาคาสิันตาสันปิเกยังมุนีวาจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสุนัขนาอย่างพุทันาธรรมะสุนุขาลยังพุทันตาธรรมะสุนัขาลยังพุทันตา ข้อที่สี่บุตรศกุพการนิมกานโมจสาภพระกตัะโตสัมมาสมพุทธัศาะนโมจตสวพระกตอะโตสตัสมมาสมพุทธัศาะนโมตัสาวพระกตันึตัมมาสมพุทธัศสข้อที่ห้าบตรศกใจสารนักภมป่าเถรพุทธังสารนัคัจามิธรรมงสารนัคัจามิสังฆังสารนัคัจามิจุดียมปีพุทธังสารนัคัจามิ ปฏิยามพิธามังสารนังคชาติมิปฏิยางพิชังสารนังคัาฉามิปติยามพิพุทธังสารนังคชาฉิมิปติยามิธามังสารนังคชาิมปติยามิังคังสารนังคชาิมินที่กเบสกยุริยาคาถาณที่มสารนังอัญญพุทโธมสารนังอุอเตนะสัจจวัเจนสุติมีหัวจุสอบาณทีเมสารนังอัธญทำโมมสารนังอรลังอเตนะสัจจวัตเจนสุติมหัตุสพา มสาระนันสังคมมีสาระนรังมีเศสตร์จเชื้อัสิเมหสตาที่เจมวสติรัตนะตคาถาเมตังนั้นีรัตนะภูตัสสรีรจิตังธรรมังนเมรัตนะภูตวิสุทธิสาังสังขังนั้นเมรัตนะภูตัสสรริเจตังนั้นเรัตนะภตยว่างนั้าสมนัมสรีต่าวะตถุิเสศภูตังอันโยยายุตเตนโยข้าวัสสะวตั อาสมิตายมีปิตเทวะยะธาติทังเทกังวินาตะทิตเตสมะสัมภเวนะโลกะโลกเกตธาติจติเรนจะปาตุโคตังคัมภีรยานิสยามติทุตัสสังยิปวิปันธิตาชเนหิวิชันยิโรปังโลกังภิเกหิจิาลังจุปัลลภพนิยังเทสังจิตสุวิธิกลางคุายกายนามยนเยวะชันตายวิสุวิสตังปิสุภะปัสตัง มนสสสุทธะกษัตริยนางปุญญะติกานามัสุมาปุญญะติกานามัสมุลสามาปุณณะภูมังทุขาภมุตจันมุกัสสรนังสัจานังปุชาเรสุปะรมะอะิภูชัญญังนิพานัสสิกิริยายุปะนิสัยทั้งสมาสิเลสมะลสุทั้นสิทิยาจัสรตุยาจัตุสเลหุปัเสวนียังปานิจจิสสรนังขัมมนิยามเลวะ แต่สมายิสังติและนางสารนางพรสัมารัตตินที่วังขนเนี้สุนัตมาสมานาภูเชมาจาริศสตังสุขสันและจิตตาสัทธาหรือาหรือจริยาสัทธาสตาสัพเพเยนะรัาสัพเพเทนะสิทิปุเวนสิเชนะเทศสัจสัทธาปิสุวะทีหวโยเจตทัตธรรม

นิพาวรันกัางเสารสาั้นมาม่รลก็ชนะกันจะวินายกันสันเปศราเธาใจสิบปโอสังพันเยาะวินาสเหนติ้ัมโเทโชยูวิยาตัสนศสตทัเสสิโลหะสวิสุทิมะคังวิยาณอุปถัมภทาราสุานีสาสาวาสันติโลสจินตธรรมมันโมังสิงนัะนมามิโมหะกถาลังอุปสรรคทังังเตะศาเจเจสิโอสังันเลยจวินาศเหนตุ ัทธมเสนาสุขตานิโคโยโลสัสปะปูปะกิเลสเชตาสังโฆสย่งสันติวิโยชกุจะสวทธมาวิจิการสโลติสังฆังัลยังตังสระศานัมมนุพุตานิพุตธาสัมลติสตัเทิ้งตันเตชะสาเตชยาสิเิโหตุสัพพันตระยัสวีนาสเมนตุันทก้าโลกาอัตถิาจาระ นโมลาเตสัมมาสัมพุทธัสสะไมให้สิโนนโมอุตตรเมธรมทะสะสวะคากัสเสวะเตนิพันโนมโหมหาสังกัสสาติวิสุทธเสวะพิจิโนนโมอุมาเทยารักเทสานัตตาเยสสะสาตุการนโมอุเมฆาทิตัสสะสวะเตตาเยสสะพิโนมโมคารัปุภาเวนวิชาฉันตุปัตถวานโมคารานุภาเวนสุวัติโมตุสังฆานโมการลสเจเจนวิจิณภูมิเตชะวา อที่สิบสุดมหาสมัยสุดในวันเีวสุดทั้งเรื่องสมัยยังพระกว่าสักเทสุวิหารกิจกับพน้องเราถึงชิ่นาวันเดี้มหาศาลที่จะสังเกตสักพิารสตที่จสเสักเวะราหันเตถ้สิจะริปอทางตูเตาเยปุเยนะสัิญาติตหุนสิพระกวันตังท่าสนายที่สังกตสานทโอจะพุนังสุาวาสั้กานังเทว่นังต่ทเสยังโกพกวา สักเกษุวิหารแก้วเขาเนเรากจะสุขเหอนเราเนี่ยนการที่คุสังเกตนะสั์ส่ันความเจที่เติสเตสังีว่าอารันเติ้าติจะเกทาตัวเทวตาเยาพเยนสมัยธิตกางทพระคทั้งพะเสนาทีุสังกตทีเยนน้นไม่ยันทิเยนพระว่าเจริญกสเมยามกสังเกตวาเพาะาว่าตสังเกตเจริกระทาทาเสยมาเจริรโกเจาทาเสยท้าทีามว่าะา

นาค้าแต่เมยมังคมัสัมิยังทัสสิตใจยว่าปราชิตจะสังคันเตสศกุลปราเทวะติว่าพะผู้กัตสังคีจีมังคะสังอภัาจิตตาิตโกวสมาสังจิตตาอะตโนมุสิกะมัสสังจิตสันสีเนตานิเตตวายญี่อานิคังคันติตปัญจุตญาทักโกวะปราชิวัติาพระผู้กโตสังคีเีมังคะสังอภัตสีสทงค์วายคุยั เศรษฐวัฒน์นิพนธ์ที่เราเหันจะไม่มีชาติเจริญทีสุดทางดมานอะไรจะกูไม่ต้อสืบเช่นต้องสืบอะไรใครเดียวกมไม่ไปก้าวเที่ยวเราก็บอกว่าตัวสันตงเกตมันขาดทั้งของการสื่ิเกี่ยวกับทุกทางสังเกตการณ์เส้ตเจริญสังเกตไฟกูไปมันสังเกตอันเท่าไหร่ก็รู้สังเกตเดียวก็ควบคู่กับวัตถุคู่อาวมันเที่ยวอยู่ทเ่เล็กที่กว้าง ก็เสรเสรจลก็ทาตีสีเจ้าสัญัติเจาว่าถาเจ้าทาใหสนกส่ายตีเจ้งแเยิตเจ้ที่วเห้เสือก็จม่านนงร้นนตสุนอาสมทาเตสัญญาัคนานนงีัระมาเยอะทตสัากับตเ้าเยสุ่มสี่ยทาตีมายยวะทารยตเจติที่วหี้สัญญนาก็ะมทานนางร้นนตสุมาสทา

สิโลหธรรมนิพพานนี้ตุกุมะเตถิทายสิทาที่นีครับท่านลองตตาสมาหิตาปุจุสีหัสันดีนาลุมังสาจิตัิโลุทาธรรมนิาสิทายัสังขมนานีแล้วพิโยปันสสเยตวังนีกับิโรภะตุเวตุเมจิสัทถาสังคีสังเมริรตเตหกายาพิป็นตาทิวชาณากับพิภติศาตุทธะุงจัตววทัสาิสัมภะที่เยนวมินิสากระทาสนาเป็นคสัาว่พบุมสาสังาสัตวสตาง เมี่อเสียงสั้นงามู่สั้นแล้วไม่เจอเสียงแบบเพียงใดแล้วแต่ไม่ทักเสียงที่สั้นสัพากุจาระหงษ์ใจกับสัพพังปิญญายาวววกุจาวานัชกุมารตวตัวมันถ็งสัพพังสังเกตสังเสียงเดียวกัต่ใครอยากที่กันทาถึงชนะสักพูดเลยว่าหงษ์ถือเสียงที่ได้ยินไม่ทักก็โสสัตสัทสาวิยาเขาพิมพ์มาคาติลาววตาที่มันโตชุดมันโตัวนั้นมันเสียสิมโมทัามาณฑิสรมุกิตรนั่งสังเกตเห็น

เศรษฐาณิตาการศึกษาตายนัข้างนั้นแต่วันีม่น้ที่มันโตชีวิมันโตนะมันตัวสเศรษีโมโมทําไมน่ที่ทำมันไปข้นนั้นีอนนงคุ้รออะไรชักใหโกงเงคุ้มลษีเวนังพิเนนาศราสังนละขันออไปโยกลาสศรคุณพี่รออะไรชักใหกโกโส่ว่าเีเองมนนังปุริมันจะที่สังมาชาทาแต่รักทกาษาเันทักไยังที่เกิตมาราใช้เศรษฐี

่ที่มันโตชุดมันโตวันที่มันโตสศินโมทัศมาลาที่กำมือพิจุตรในส่วนที่เกี่ยวกัรนางุตตะเลนจะที่ส่องราชสางคือโลกต่อส่งสติยาคานางอาคิวัดตุมหาราช้เสศิศูนตปุตตปิตาสักพ่อหวยขณะมาม่หลักลาที่มันโตชุดมันโตวันที่มันโตเสศโนโมทัมาลาที่กำมือพิจิตรนส่วนที่เกี่ยวกับนางปุริมาทิสาค่ากัดฮัทโธค่าจีเนนวิรุณโกกัสิเมนวิรุปะโคเวโลตานองเดสังสตารูเทมาไรใชาสังฆาสตุโลทิศา

ทากูนาภาษานาคาวิสาลาสาตาะตัชการกมภารสสะลาภูภัยยาคาษายาติพิยมนาทาศรัชาชาคูนาคายิสสิโนาวลนอมานาโคโสภะข้าสมิตินณเยนาขราดัชิสาสาระันติทุปาทิชาปักทีิสุทิจักูเวหายะสาเตวะนัมะชปตาจิตาสิปนาอิทิเตนามังกะทะเย็นตะทานาคราชานะโมงสิปัโญตเทนะม่งัาสิทิโตสงหายอยู่วาจาอยู่ตอย็นทานนะคะสุขปัญญาสาระลางสุทิตกางทิตกางวิรชลอาเพนะสุทาง สุราสิกาพาเโรวาสเสี่มือนวยอสสนโาลกันามาติสมาสุรา้าเาอวสาอิคจิิสจิติสจักรหาเราเท่านีสจะสะงเกุทานสเพเวนสันตสัาราาสันนรอเสนร้าทมุกาข้มุงสสมอยปทานนี้ทันเตติตนางสวิติงนางาโสพเพว่ปัตีสเพโชวย và thà không muốn không nào thì văn số mô chỉ cho sáng dần người ta khởi ra thấy rằng khi theo ấy sự sinh nơi ta sẽ đối thoát sự thay cái nhận sự phi năng tụ anh đi đâu chút mình thôi chút mình thôi anh muốn thôi hết sự lo mô tham ái khi điều chúng năng sự biết tiền năng viên tu sĩ thì văn sanny sẽ sinh mai chú ý mà sẽ thoát xuống phần thì văn thì ta của

สุากรมานือนาภูเวทั้งสัว์แต่ทาระกายาความโลภรักกุิวิสักนาสุภาพรกตาระนสภาิีสิสิโมตุยัมาาปิสโนโยต่สาภเกิาสติทัศนเสเสภาะกายสัจเนนะตุวันนี้โลยที้มันโตชุดมันโตขี้มันโตสัสนโมโมทมานาที่ทำมุกินเนืสิมิจินวันนั้มิยาติไายมาคัดจาภาษีสัสิโยสันทิารามาเสี้าช่วินัมาจาอาสวรนยมานะแล้วตุโยทุาคูปะนิิตา

เน้อขาสืมีโูนียังงสวิอชุาสอกิทาวสังตุสงเสืันสพังปิญญาอยว่จิตวานิมาตตมันทิสาทาังเสสงเริตมาเสนาพิชัตตาเตวิชานาต่เกวัเตัปะมุโรตววานิชฌูเสาสือนงิาที่คนสังโมัินชีสกเทวิสสังคามาพยาติาใสนโมทันติสืภเติเสตเมสิทาติ พิ่เดวสมนังคาสิตังเสวนาสภานานังพันทิการจะเซวนากูชาจะูเชนียานังอมังคารมุตมังปติโรปเจสวาโสจะูเทจะปะตะปุญญาตาจะสัมมาปณิิจะอิมังคารมุตมังค้าหุสัจจันจสิันจวิเรยุจสุสิกโตสุภาสาจะยาวาจ่าอิทมังคารมุตมังมาธาปิโูปะธานังกุตาราสุังโูนาภุลาสิปัมมตัยตมังคารมุตมัง นั้นจะทำให้เริยาจิตยาตการนั้นจะสร้างโหอนัวชานิปมานิสีตมังคารมุตมังอาระติระติปปามัจะานจะสั่งที่โบอปมานสีตมังคารมุตมังคาโรชิวะโตจะสั่ติสัจตัิตาอาเลนธรรมสวานธรรมังคารมุธรรมังขันติสุโสจะสกตาสมนัย นั่นจะทัดสนังกาเลหัทธามภาษากระช้าอตมังคารมีตมังตะปูสุภาพไม่สะดีเยี่ยนชาเลสัจชานิคัสนังวิพานิสัจจิกิริยาเท็นมังคารมีตมังปุถะสโลกะธรรมเนียจิตังยัสสละกันมปติโสกังวิริสังเขมังยิ่งมังคารมุตตมังยิตาปิสานิกตะวานิสัพพะทัตมะปราชิตาสัพพะทัสโสจิงคัดสัรติจันเทสังมังคารมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนภาริต ยัง e ิง <hi> จิต <hey>. อิจฉีข้าวรุว่าสักเทสวยังรลกแต่รังเป็นนังท่านโดยสมังอิจุติาติเทเท่ารติพเทระแต่รังเป็นนิจงยีระสัจเนะสวัจีตุทยังนึดลัทงอุปธรงเป็นนงยึทัสักาต่เียมอสมัยตัวเทหรทธรมเนีสามารถกินจิตทำกินทรมเนระแต่รังเป็นนิงยีเทระสัจเนะสวัจีหตยังพุทธเสโภริวันนี่ส in ิจิงธรรมะิมาณต่ดลิกิตยมาสมาธิีา เนะสมัวนิวิิติทําุกังีระต่ละปนในทางเอเทนะสัจเจนสุวรทิโมติเย็นทะศัพระสัทวะสัทวาเจตาติเอตานิมคานิโหติเตท่าสิตในยะสุกัสสังกายเอเทสุกินานิมหาะพราณิการปิสังเชลแะต่ะนิทงเอเทนัสังเจนะสุวรรทิโมตีเสภยุตตามนัสสัจมนการนโโคตมสสัสนามิเตปติปตามุขังนิยนะคา มิตรนิคิดถึงเช่นมาในทำพิธสังเกตและแต่ละกรณีตายเดินาศเจนิสวเดียวจุดจิตนำพลานังเมื่อวันที่รามวังเวลาแต่สิกายติเกวศวสมิงเต็มคิดให้พิชัยวิบีมชั้นไทยนิพนธิตเทไรย์ยันปฏิปุยทำพีธสังเกตและแต่ละกรณีต่างแยกเดินาศเจนสวาเทียวตุดเมื่อที่สิามโดยเสด็จของบุษฮายสวะ อาาเวชิตังเสยุยาชายังอิตราปชาอาตะทานสโกสสนิจังสัญญตชาที่โนเนวะเกววนะคันทับโหมาโลสาพรลมนาชิตังอาปชิตังไหราาตาทารูปัสสันจิโนปที่สิบสบสุตเตสกุตสูตสุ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 ทสงตสุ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 ตาุตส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 ตสุตสัตาสัมสุเสุตสุตสตุตสุตุตุตสุสเวรุาสุามมตสรตสุตสุตตสส ปิตากะสัมปทานเนนมะสักกะเหตุมานัยยะคาเทนมะอาการะปริภิตาเกนมะยิบินิชานะขันติยามาภัพเพรูปทายะมาสมโนโนงภารุยธาติเมหะอัตนาวชานียาขายเมธมาริสลายเมธมาสสาวใจเมธมาวิญญาคดายตายิเมธมาสเมตตาสัมมาทิฏาอะหิตายะทุกขายะสาวรสันติขายเมเหะกระช้าเลยยาขายยธาติเมหะอัตตา อาตนาวัชานิยถิเนธมากิสลายเิธมานวัชัยเนธมาวิญญาตัสไยเนธมาสมุตะสมาธิไนทายสุทัสสังวรตันติอาตัเมเหอุปับสัมปัชชาวิหารยาทาติมทิตสุข้ามุสวดอุปนิสุปนิยะติชีวิตเกิมาเกิมายืนช่ารูเกิดัีแต่สนนสังติการารทำพยายามมาละเดกเกิมาโลปัญญานี่กัิราสุข้าวะ่าหาอุปนิ ยติชีพแต่พะประมาณยังสร้ากันสนสังิปานายกรทกยางมาได้นีตประมาณเรา่งามสังกษะยสังกิใจโคโยธากายยนะสังยมุวชายทัศเจะสาตังกัสเปกัสสิทายโหติยังชีวมานุปการรติถึงยังธรมูเวรกกัธรรมวจาริธรรมโมสินโนสิปะมาวาหาติสังสังโสริเลสิจินเนนะทุกขจิงฆาตสิจิมวจาริสัพเพสังขารานิสติยท้าปัญาะปัสสิ อาจารย์นิพงนก็สี่เก้าเอสมัโวสสยาสสังขาร้สาสิทาพยาเกัสติอาจารย์นิินก็สี่เก้าเอสมัโควิสสี่พี่ยาสงไส่งมาเอ็กัสิเทาพ่ยาเล็ัสสิอาจารนิพินก็สเตเยสมัโควสสยาที่สิบหกสวดอภัยนักะชาดุ อภันะแต่ถ้านั้นเวทีสุิยังอางกัจใจแต่สัญญายังไม่ทรางการคันี้อภันะการพังเวสเรนังยันติตตอสินี้เพราะนันนีจะอารามโลกเจริานีมันาบวิยตสิ่นังโูสร์นังเชมังใางสาระมุตตะมังในทางสารมาคัมมัสสพุทธาภมุตติโยจิพูทธานจมันจะสังขันจะสารนังคตุจตุรีอริยสัจจานิสมะกัญานุกัสสิกิสังขุขสมุาทัง มุกขสัจะตุกงังอริยสัจจะทังกทั้งสัมมาคลินังหทังโกสระนังเจม่มอยทังสระนั้มุกมังจะทังสาระนั้มาคัมมาสัพพุทขาปมุจติโอเคเส็จเสจสพระเทวราชราคาถาน่อี้ทางนั้นว่าเขามีนักปัจชญางเขียนนะครับดงบางคนไม่คุนกับมีถึงสิ่งที่โวงแล้วไม่คุนไ่หวังสิ่งที่กำลังไม่ถึง ถ้ากิจกรมทบรินทางการปัจจัานะคะต่างสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่ง้ก็ไปลาวับไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เปมาไม่ถึงประจุกัปนเงนเยียวยากากค่ายแต่่ายปัสสติสังนิลาสังคุปวองกลาวิรมอนุเตัวยเยืูกบุกเปเร่ใช้ความปัจจุบันให้มันยังไม่ผนแในีกทีนได้ปุนี้คจะเรินทำนนี้เดินให้ิดเพีเธออัเชวากิจมาถัทางกุศยามนัตนสุเวียงทำความเพียรเสนานนีหละยข้านจนรู้ความใจในเงืนรุนแ้ะอยูสังขารดเตือนและมหาเสรมฐีน้น พราะความปมชิวิที่มีเสียงใหญ่น้นย่มไม่มีแต่เราทุกหลางเอวังวิหาร่มาจักตัวเรา้คนกทางมีพรชเกรัตตสสันตวาจิเตมไม่ีเเขาม่มีผู้สงบด้วยเรื่อบุคคลที่มีปกติอย่างนี้มีความเพียรกดการทากวมและเวาิด้นลยว่าผู้มีราตีหนเช่ยกายีรเมื่อที่สิบแปดส่วนเป็นพรปัจจุบันค่ะระดาทำบามหนี้ชงาณะกิตาเรามีความแก่ทปานธรรดาจะร่งจนคนแก่ไม่ได้ที่อาที่ทํามหนีก็ยาทียรักิตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงเป็นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มื่อไรนะทำอะงรเมื่อไห่นะเรามีความตายเป็ธรรมดาจะร่วงเป็นความตายเป็นไม่ได้สเปรย์ทิ้เม่ีมนาเปรย์ทินะคะวัวนาเพาเราจะเล่าเรื่องที่ต่างๆคือว่าจะคึ้นัดกล้าจะขอรักของจะเป็นใจท่าไหร่ทั้งตัวคำว่าสมมติคมวัาไทยาะคะครวมยนุ่มเ้นประการเดียวคมว่ากิสารนาเรามีคำมีของของตัมีครมีช่วยคนมีคเป็นเดนเกิดมีําเป็นพการมีําเป็นทื่อาศัย ยังกำลับบงบริษราาาาัทใภรร,ระะายาหนังว่าพาปังว่าาสะทาค่ะิันี้เราทำการในเวทีินหรือบานเงนจะป็นทียบยาือจะต้องได้รับผลของกรรมสทไปในวันอันเหยียดพิมพ์ขปัจจุบันเราเท่าไรก็พิจารณาอย่างนี้ที่เป็นทุกคนเจยที่ส้าในส่วนเทวตายู่ชนคะา ทุกขัตาชนิทุกข์ขยาันาชนิที่กับัฒตาชนิดอัข้าุนติสเพปิาลีโนเตาวตาสัมนิสัมปคังสังตทางสัพเพเพวานุโมทันจิสัพสัมปติสิทธิยาทานยังคัคคันติสัพทยสีลารักขันติสัพาเาวนะพิฆาตาหุนตุขเฉันตุเทวตาคคาสัพเพปตาพัตตาปัจเจกานันจียงพลังอรหันตานันสัพเเชนรคังปัาสัพพโสมีสิ มาเสดเทวตาปฏิทานะคะถ้าท่านไมยังปฏิทานะคะถ้าโยพนาม่เสยาเทวการสันดิวิฆารวาสิณีทุเตทะเลที่ทะเลเที่ยงจะยยังกาทมาานีนะผวันจุปูชิตาเสด็จกิืนกอรเจตทวิฆะ้มันทะเลเทอเราชสดไม่ใช้และวาม่กล้าสดพิจารณาล้วกาทานักก็าศการธรรมาจิตส้นนีมาทิสารสัพพานกูตาสุขิตาผวันจุเตสนาผุ้า เนี่ยติจาจณั้งสัมภาสังเกตทชาตาทวบกปาติการนยานิกงรมวรังปิสเสตสัพเทปิพุทภาษะกรเลสังขยังเท้าสิรังสัคังมโมรมะทราสัตวะราสังโฆปิสัมโาภาราใชจิตจจงอันเิ่มปิสัรมโมสัเปปิธรรมชาริโรทุตขสัมปะปุนยามัทธมิอริยะปเวทิเต ยี่สิเมาสวดสพะปฏิชานะคะท่านจันเียงปฏิชานะคะถ้าโนาโะเซคุญยสิท้านี่เกิดแต่สยาันยานี่เิดทานี่เรงสิัจ p a i จิตสัจการนันปัตตมนะคเยติยาพุทโธเวตาสินลายขงวาตาสิทาเทโยสิทานิจาปยติทาวานเยมาชัตเปเยิโนสัตาสิทันติโลภาษิเจตมารจตโยนิกาปัญเจปะจตุวคาราสังสสรังกาวะวาพุเว ยะตังเยปัตทานมีอนุโมทันทิเตสยังเยจิมังทักปชานันติเทวะเทสังนิเวศโยนิยาจินานิญญานังอนุโมทนาเถรุนาสะเถรสุาสุขเอเเวราสุขชีโนเถมักเถรทันเถะโคนเพสาทันสิสัตาสิฟาภาษาทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เป็นผู้มีส่วนห่งเป็นผเข้าไปใช้ได้คำเกับนี้และอย่างทั้งหลายอื่นที่เข้าไปใชได้คำล้วคือชนเราจดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของผู้เข้าไปนู้เข้าไได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัต์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันทั้งอยู่ในโลกเกิดในภมิสารเกิดในธรรเนียมีมีแต่หน้าอะไรแต่หน้าธรรมเียมศเพิงเที่วอยู่ในภูนิันยในภูิใหญ่สัตว์เราดูซัก่ให้สันว์ยของเข้าไปใชาแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอันนี้มีทาง ว่าเหตุเมวธนาบุญทั้งหลายทราจ้าให้ไปแล้วขอสักกครวงจันยามีเวรอยู่เป็นสุสินเิมได้จนถึงทางเกษมเิมขอความหวังอันดีของสัตว์เหลานั้นจงสำเร็จเถิด้วยออนนพ่งสัจจศีลที่ฐานอันุภ้พแห่งงวามเพียรอันนี้สงสารบูชาพระแัะพงศายด้วยการสายาทย์อุมือพระศภลพระระลขานใันนี้ขอความสุขัสดีจงเกิดดีใข้าพเจ้าขอยคุ้กันทุกภัยทั้งพวงคอยขับใจเริยท้เาและทางธรรม เอได้ที่เจอาทั้งหลายคนในมีชนนันทการเสด็สาเทมมุลและคะเหล่านี้เมื่อนัมูลชนานทเกิมีความแก่ข้าพเจ้าและว่าจึงมีคนาคกิสาร่หนเดินมนิธิพ่ยาสังวันและกลวนนี้ไที่หางถ้าเรเจอถึงคนทั้งหลายที่สร้างสร้างขึ้นความที่ผ่านมาที่จะสร้างอนาคตจเปิเรื่องทีาพ่อของพระกมคนมีพระาตางจงสัสทธิประการทีม มุ่กระแสนักวิชทารหลาเกิดจากการสมมติจะรียนอ่งตางๆ้ามวเพ่ทาววิชาวิชาสังควิชาขอบบนนี้ขอบบนที่นี้จส่งต่อใหมีจิตศรัทธาลสจะเด้สงที่้ขอจบอจาราะฉกยท่ควรดงยส่วนความที่การทจะทั้เส้นขสบความสมเตจะรรู้เรืงนี้ที่ทางานชปดประสบกาท์มาทั้งหลาสงเรื่ความที่วามีส่สริมการเรีนการสนแบบมีการถือวิทยาและจรนร้เรื่อังวิทยาการใช้ที่สี่รยวันนี้สุขละเจ